สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง JackReacher ยอดคนสืบระห่ำ เป็นหนังในปี 2012 ก่อนจะไปรับชมผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ในเช้าวันที่เงียบสงบวันหนึ่ง ผู้เคราะห์ร้าย 5 รายได้ถูกฆ่าตายอย่างปริศนา ในระหว่างที่ทุกคนกำลังดำเนินชีวิตประจำวันของตัวเอง เอเมอร์สันเป็นตำรวจสายสืบผู้รับผิดชอบในคดีนี้ เมื่อเขาและตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐาน ทั้งรอยล้อรถ ทั้งปลอกกระสุนปืน หรือแม้แต่รอยนิ้วมือบนเหรียญในตู้เก็บเงิน ต่างบ่งชี้ไปถึงคนคนเดียว เจมส์บาร์ บาร์คืออดีตทหารนักแม่นปืนของกองทัพสหรัฐ เขาถูกรวบและควบคุมตัวอย่างรวดเร็ว บาร์ถูกสอบสวนโดยเอเมอร์สันและอัยการโรดิน ผู้ที่ได้ชื่อว่าไม่เคยแพ้คดีใดๆแม้แต่ครั้งเดียว แต่บาร์ก็ไม่ยอมปริปาก และไม่เรียกร้องสิ่งใดๆทั้งสิ้น สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือตามหา JackReacher หลังจากพยายามอย่างหนักในการหาข้อมูล เอเมอร์สันบอกกับอัยการโรดินว่า JackReacher เขาเป็นเหมือนผี ไม่มีประวัติการเงิน ไม่มีมือถือ ไม่มีอีเมล ไม่มีอะไรเลย รู้แค่เขาเคยเป็นใคร สายเลือดทหาร เกิดและโตในค่ายทหารต่างแดน พ่อเป็นนาวิกโยธิน เดินทางมาสหรัฐครั้งแรกเพื่อเข้าโรงเรียนทหาร 4 ปีต่อมารบไปทั่ว อิรัก อัฟกานิสถาน บอลข่าน เป็นทหารวีรกรรมดีเด่น ได้รับเหรียญกล้าหาญต่างๆมากมาย และเหรียญเกียรติยศสูงสุด เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในกรมสารวัตรทหาร หน้าที่นักสืบสมองอัจฉริยะ 2 ปีที่แล้ว เขาลาออกและหายตัวไป ประวัติขาวสะอาด คุณไม่สามารถพบตัวเขาได้ เว้นแต่เขาอยากให้คุณพบ สิ้นเสียงของเอเมอร์สัน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เลขาของโรดินเปิดประตูเข้ามาและแจ้งว่า คุณ JackReacher มาขอพบท่านค่ะ ริชเชอร์เดินเข้ามาภายในห้อง โรดินที่กำลังอึ้งอยู่ก็พูดขึ้นว่า มีอะไรช่วยไหม พระเอกของเราก็พูดสั้นๆเลยครับ เจมส์บาร์ เมื่อแจ็คได้พบกับบาร์ ปรากฏว่าบาร์ได้ถูกซ้อมจนอาการโคม่าระหว่างการขนย้ายนักโทษ ตอนนี้เขาไม่สามารถให้การใดๆได้ โรดินและเอเมอร์สันต่างพยายามสอบถามริชเชอร์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ริชเชอร์ก็ขอดูหลักฐานแต่ถูกปฏิเสธ เขาจึงไม่ให้ความร่วมมือใดๆ และกำลังจะเดินจากไป เวลานั้นเฮเลนโรดินก็โผล่มา เธอคือลูกสาวของอัยการโรดินที่ออกมาเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง และเธอคือทนายความของบาร์ในครั้งนี้ เอเมอร์สันกับโรดินจึงขอแยกตัวออกไป เฮเลนถามริชเชอร์ว่าทำไมถึงมาช่วยบาร์ แต่ริชเชอร์ก็ตอบว่าผมไม่ใช่เพื่อนของเขา ผมมาเพื่อตอกฝาโลงเขา เมื่อคุยกันนานขึ้น JackReacher สังเกตเห็นว่าเฮเลนเป็นคนมีอุดมการณ์ เธอไม่โอนอ่อนให้ความไม่ถูกต้อง และเธอเพียงต้องการให้บาร์รอดพ้นจากการประหารเท่านั้นเอง แจ็คจึงเล่าประวัติลับของบาร์ให้เธอฟัง บาร์คือสไนเปอร์ฝึกหนักสัปดาห์ละ 2,000 นัด ทุกนัดเล็งที่ก้านสมองของเป้าหมาย วันหนึ่งเขาถูกส่งไปอิรัก ทุกวันก็มองผ่านลำกล้องไปที่พลเรือน ผู้หญิงเด็กๆวันแล้ววันเล่านาน 2 ปี ไม่มีโอกาสสักครั้งที่จะได้ลั่นไก มีคำสั่งถอนทหาร เขาไม่เคยได้ยิงคน เขาหิวโหยการลั่นไก เขาอยากปลดปล่อย เขาต้องการเป้า เขาไม่สนว่าจะเป็นใคร บาร์สังหารชายฉกรรจ์จำนวนหนึ่งและกลบเกลื่อนร่องรอย เขาเกือบจะรอด แต่ผมจับเขาได้ก่อนและเขาสารภาพ เฮเลนจึงถามว่าทำไมเขาถึงไม่ติดคุก ที่บาร์ไม่ติดคุก เพราะคนกลุ่มนั้นที่เขาฆ่านั่นแหละ เพิ่งทำการข่มขืนมาราธอนผู้หญิงจำนวน 28 คน องค์กรของเขาต้องการให้เรื่องเงียบ ครั้งสุดท้ายที่ผมเจอบาร์ผมให้เขาสัญญา ถ้าผมเห็นเขาทำผิดอีก ผมจะมาเช็คบิล ตอนนี้คงไม่ต้องแล้วล่ะ เฮเลนจึงบอกว่าเรื่องลับสุดยอดขนาดนี้ เผยแพร่ไม่ได้หรอก และคุณแน่ใจได้ยังไง คุณยังไม่เห็นหลักฐานด้วยซ้ำ และเธอก็เสนอให้แจ็คเข้ามาเป็นผู้สอบสวนหลักของเธอ แจ็คจะสามารถดูหลักฐานและสืบคดีได้อย่างเปิดเผย แจ็ครับคำแต่มีเงื่อนไข ให้เธอไปดูผู้เคราะห์ร้ายอย่างไม่อคติ เฮเลนก็ไปเยี่ยมญาติของผู้เคราะห์ร้ายเพื่อให้ได้ข้อมูลต่างๆ จนเกือบทำให้เธอมีอันตราย ส่วนแจ็คก็ไปยังจุดต่างๆ ในสถานที่เกิดเหตุ จำลองเหตุการณ์ในหัวเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลเช่นกัน เมื่อแจ็คมาขอดูปืนที่เป็นหลักฐาน เอเมอร์สันก็ถามว่า คุณไม่ต้องการจดอะไรไปเลยเหรอ งานสารวัตรทหารวันๆทำอะไรบ้าง ห้ามขี้เมาตีกันในบาร์อย่างนั้นเหรอ แจ็คจึงบอกว่า งานของคุณกับผมก็คล้ายๆกัน ต่างกันแค่ คนร้ายของผมคือนักฆ่ามืออาชีพ ก่อนไปแจ็คถามว่า คุณคิดว่าเขาจ่ายค่าที่จอดรถทำไม เอเมอร์สันจึงลองภูมิแจ็ค เฮ้ ทหารบก คุณจำ serial number บนปืนเขาได้ไหม แต่แจ็คก็ไม่ตอบอะไรและพูดว่า แล้วเขาใช้เหรียญปีไหน เอเมอร์สันนิ่งเงียบ แจ็คจึงพูดต่อ 1968 เส้นผมบังภูเขาคุณนักสืบ และแจ็คก็เดินจากไป ในคืนนั้นแจ็คเข้าไปในบาร์แห่งหนึ่ง ไม่นานก็มีหญิงแปลกหน้ามาคุยด้วย เธอคือแซนดี้ เธอถามถึงชื่อของแจ็ค เมื่อแจ็คบอกว่าชื่อจิมมี่ เธอก็ไม่ยอมเชื่อ แต่เธอชวนแจ็คไปต่อที่อื่น เมื่อแจ็คปฏิเสธและพูดในทำนองว่าไม่มีเงินจะเลี้ยงเธอ แซนดี้จึงเริ่มโวยวายทำให้พวกของเธอเข้ามาเพื่อจะรุมยำแจ็ค ทั้งหมดออกมาสู้กันด้านนอก แจ็คอัดพวกมัน3คนแบบไม่มีทางสู้ ทำให้อีก2คนเป็นแนบ แล้วจู่ๆตำรวจก็โผล่มาในทันที แซนดี้ก็รีบเป็นเช่นกัน แจ็คก็ถูกตำรวจคุมตัวไป ในห้องคุมตัวมีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา แจ็ครู้ได้ทันทีว่าเป็นเฮเลนกับเอเมอร์สันจากเสียงหายใจ คุณอยากจับผมเหรอเอเมอร์สัน แต่ไม่มีใครตาย ไม่มีใครแจ้งจับ ผมไปได้แล้วสิ นี่เอเมอร์สัน 4862681 serial number บนปืนของบาร์ไง แจ็คโชว์ความเหนือชั้นอีกครั้ง แจ็คบอกกับเฮเลนว่าทุกอย่างถูกจัดฉาก เด็กสาวรู้ว่าผมเป็นใคร ตำรวจออกรถมาก่อนจะเกิดเหตุเสียอีก มีคนส่งพวกมันมารุมยำผม เฮเลนก็เล่าเรื่องราวของผู้เคราะห์ร้ายที่เธอไปเจอมา ผู้บริสุทธิ์5คนถูกฆ่าส่งเดช แต่แจ็คไม่คิดเช่นนั้น มันไม่สมเหตุสมผล ผู้ชายจะไม่ซื้อกุหลาบให้ภรรยาตอนเช้า เราจะซื้อตอนเย็นก่อนกลับบ้าน เราจะไม่ห่วงใบแจ้งหนี้ เพราะมันเป็นวันสุดสัปดาห์ เป็นไปได้ว่า2คนนั้นเป็นชู้กัน ทั้งหมดอาจถูกจัดฉาก ผมต้องการให้คุณหาใบแจ้งหนี้บัตรเครดิต ทุกที่ที่เขาไป ตัดฉากมาที่ตึกร้างแห่งหนึ่ง รินสกี้มาพบกับชายคนหนึ่ง เขาบอกว่าพวกที่จะรุมยำแจ็คคือลูกน้องของเขาเอง แต่ทำงานพลาดเขาเลยเก็บเจฟหัวหน้าของพวกนั้นไป ชายที่เขามาพบคือชาลี มือปืนตัวจริง และชายอีกคนในเงามืด ผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด รินสกี้ให้แฟ้มประวัติทุกคนกับชายผู้นี้ แต่เขาก็โดนเก็บไปอีกคน ในวันรุ่งขึ้นเฮเลนนำแฟ้มข้อมูลทั้งหมดมาให้กับแจ็คโดยอ้างว่าเอามาทำงานที่บ้าน เมื่อเห็นข้อมูลแจ็คบอกให้เฮเลนหาสนามยิงปืนที่ห่างออกไป โดยคำนวณจากปริมาณการเติมน้ำมันของบาร์ในทุกสุดสัปดาห์ และให้เฮเลนส่งเขาไปที่ร้านอะไหล่ยนต์เพราะเขาได้ยินแซนดี้หลุดปากมาว่าทำงานที่ร้านอะไหล่ยนต์จากในบาร์คืนก่อน เมื่อพูดว่าร้านอะไหล่ยนต์คุณคิดถึงร้านไหนล่ะ ก็ไปส่งผมที่นั่นแหละ เมื่อแซนดี้เห็นหน้าแจ็คเธอยอมบอกทุกอย่าง เจฟเป็นคนสั่งการเราต้องทำแจ็คก็บอกให้แซนดี้เขียนที่อยู่ของเจฟให้เขาแซนดี้กลัวจะมีปัญหาแจ็คก็บอกว่าไม่มีหรอกถ้าให้เขายืมรถข้างนอกนั้นน่าจะเป็นรถของเจฟแซนดี้ก็ยอมแต่โดยดีแจ็คจึงบอกให้แซนดี้ออกไปนอกเมืองสัก 2-3 วัน เมื่อแจ็คมาถึงบ้านของเจฟเขาเจอแม่ของเจฟนั่งนิ่งอยู่หน้าบ้านเหมือนคนติดยาแจ็คทำทีเป็นเจ้าหน้าที่มาค้นบ้านเมื่อเข้าไปข้างในแม่ของเจฟก็แอบกดโทรศัพท์บอกพวกนักเลงแจ็คที่เดินสำรวจภายในบ้านเห็นผิดสังเกตเขาคิดว่าเจฟน่าจะโดนเก็บไปแล้วครู่เดียวพวกนักเลงก็มาถึงและพยายามทำร้ายเขาแต่ฝีมือมันต่างกันมากแม้แต่คนที่กำลังเล็งปืนมาหาแจ็คเขาก็จัดการได้อยู่หมัดในทันที ในคืนนั้นแจ็คไปพูดคุยกับเฮเลนที่ทำงานเขาบอกเธอว่า มันไม่ใช่วิธีการยิงของบาร์บาร์ควรไปยิงจากไฮเวย์มากกว่าไม่มีมิเตอร์ไม่มีกล้องและไม่มีหลักฐานทิ้งไว้ มีทางหนีที่ดีกว่า บาร์ไม่แม่นขนาดนั้นที่จะยิงได้จากจุดนั้นไม่มีใครจะคาดคิดแต่บาร์รู้ว่าผมจะคิดเขาถึงเรียกหาผมเจมส์บาร์บริสุทธิ์เฮเลนอึ้งกับคำพูดของแจ็ค พระเอกชี้ให้เธอดูรถที่จอดอยู่ซึ่งขับตามเขามาทั้งวันและให้เธอเช็คป้ายทะเบียนรถเขายังเขียนบางอย่างใส่กระดาษและให้เธอเก็บไว้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเจ้าหน้าที่โทรมาบอกป้ายทะเบียนรถจดทะเบียนในชื่อบริษัทลีเบนดาวเออร์เอ็นเตอร์ไพรส์เฮเลนมองไปที่เอกสารของเขา โอไลอาร์เชอร์ฟ้องร้องลีเบนดาวเออร์เอ็นเตอร์ไพรส์เธอเปิดแผ่นกระดาษที่แจ็คให้มาด้านในเขียนชื่อโอไลอาร์เชอร์ ทฤษฎีของแจ็คก็คือมีคนต้องการกิจการของโอไลอาร์เชอร์แต่โอไลไม่ยอมปล่อยมือ กระสุนนัดแรกแม่นยำน้อยที่สุดเครื่องยังเย็นพยานเล่าว่ามีการหยุดไปชั่วขณะระหว่างกระสุนนัดแรกและนัดที่สอง โอไลอาร์เชอร์คือเหยื่อรายที่สอง ฆาตกรรม4ศพเพื่ออำพรางเป้าหมายเพียงหนึ่งคนเท่านั้นก่อนจะกลับเฮเลนจึงให้ที่อยู่สนามยิงปืนที่ตรงกับความต้องการของแจ็ค ในคืนเดียวกันแซนดี้ก็ถูกฆ่าศพของเธอถูกพบข้างโรงแรมที่แจ็คพักอยู่เมื่อแจ็คกลับมาเขาเห็นเจ้าหน้าที่กำลังเก็บศพของเธอเอเมอร์สันที่เห็นแจ็คจึงชักปืนออกมาสั่งให้เขาลงจากรถ แจ็คก็รู้ได้ทันทีว่าเขาโดนจัดฉากรถคันที่ขับสวนออกไปเมื่อกี้มีพิรุธบางอย่างเขาจึงรีบตามมันไป แจ็คไล่ตามรถที่เขาสงสัยมาอย่างติดๆโดยมีรถตำรวจไล่ตามเขามาอีกทีเกิดการปะทะกันบนถนนหลายต่อหลายครั้งแต่รถของคนร้ายก็ลอดสายตาของเขาไปได้ แจ็คพยายามมองหาแต่กลับโดนรถของคนร้ายชนเข้าอีกครั้งรวมถึงรถตำรวจที่ไล่กวดเขามาติดๆเมื่อสบโอกาสแจ็คจึงเดินลงจากรถอย่างช้าๆเข้าไปยังฝูงชนที่ป้ายรถเมล์ปล่อยรถของเขาให้ไหลไปตามถนน ชายคนหนึ่งส่งหมวกให้แจ็คปิดบังใบหน้าฝูงชนช่วยกันห้อมล้อมแจ็คเอาไว้แสดงให้เห็นว่าผู้คนไม่ได้ศรัทธาในตัวของตำรวจเองสักเท่าไหร่แจ็คก็ขึ้นรถเมล์หนีมาได้อย่างชิวๆเลยครับจากนั้นแจ็คก็โทรหาเฮเลนและบอกกับเธอว่าเขาขโมยรถของเธอมาและเขาถูกตามตั้งแต่วันแรกมี3คนเท่านั้นที่รู้ว่าเขามาเฮเลนพ่อของเธอและเอเมอร์สันพวกมันต้องการให้เขาหนีแต่เขาจะไม่หนีเขาจะจบเรื่องนี้ วันต่อมาแจ็คไปที่สนามยิงปืนและได้พบกับเจ้าของที่นี่ มาร์ตินแคสเขาไม่ยอมปริปากให้ข้อมูลใดๆ และเสนอให้แจ็คยิงเข้าเป้าได้ถึง3นัด แจ็คจึงขออุ่นเครื่องอีก1นัด และเขาก็ยิงเข้าเป้าทั้งหมด มาร์ตินจึงยอมให้ข้อมูลทั้งหมด รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดกับแจ็ค ทางด้านเฮเลน เธอเอาหลักฐานและข้อมูลทั้งหมดไปหาอัยการโรดินพ่อของเธอ เพื่อให้พ่อของเธอพิจารณา เมื่อเธอกลับออกมา เธอเจอกับเอเมอร์สันที่หน้าลิฟต์ เอเมอร์สันใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตเธอ และจับตัวเธอไป ที่แท้เอเมอร์สันก็ร่วมมือกับพวกผู้ร้ายนั่นเอง เมื่อแจ็คโทรหาเฮเลนจึงรู้ว่าเธอโดนจับตัวไปเพื่อจะข่มขู่เขา แจ็คไม่สนใจและวางหูใส่ แจ็คโทรไปอีกครั้ง เมื่อชาลีมือปืนตัวจริงจะขู่เขา เขาก็วางสายใส่มันอีกครั้ง ทำให้ชาลีเริ่มหงุดหงิด แจ็คโทรไปรอบที่3 จากโดนข่มขู่กลายเป็นคนคุมเกมซะแล้ว แจ็คให้ชาลีบอกสถานที่มา เขาจะไปจบเรื่องทั้งหมด แจ็คมาอย่างที่ดังกล่าว และขอให้มาร์ตินมาช่วย พร้อมอาวุธปืน แต่มาร์ตินให้แค่มีดกับเขา มาร์ตินไม่ยอมให้แจ็คใช้ปืนของเขาฆ่าคน แจ็คจึงต้องขับรถออกไปเป็นตัวล่อ ให้พวกผู้ร้ายเริ่มยิงก่อน มาร์ตินจะได้รู้ที่อยู่ของพวกมัน แต่มาร์ตินก็แค่ช่วยยิงป้องกัน หน้าที่สังหารก็ยังเป็นของแจ็คอยู่ดี แจ็คใช้จังหวะและความไวเข้าถึงตัวผู้ร้ายและฆ่ามันได้หมด ชาลีจึงสาดไฟใส่มาร์ติน แต่แจ็คก็ยิงกระสุนใส่ชาลีอีกครั้ง มาร์ตินก็ด้วยเช่นกัน ทำให้ปืนของมันเสียหาย มันเลยรีบหนีไปอย่างที่ที่จับตัวเฮเลนเอาไว้ เมื่อแจ็ครู้ที่อยู่ของเฮเลนที่แน่นอน เขาให้มาร์ตินขับรถบรรทุกพุ่งเข้าไปยังที่นั่นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วแจ็คก็จัดการกับพวกสมุนกิ๊กก๊อกได้หมด ชาลีที่เดินออกมาก็โดนแจ็คตลบหลังโดยไม่ทันรู้ตัว แต่แจ็คเลือกที่จะดวลกับมันโดยไม่ต้องใช้ปืน อัดกันไปอัดกันมา ด้วยฝีมือที่เหนือกว่าแจ็คหักมือของชาลีจนร้องตะโกนก้องด้วยความเจ็บปวด แล้วแจ็คก็จัดการชาลีซะ เอเมอร์สันที่ได้ยินเสียง จึงคว้าปืนเข้าไปหลบอยู่หลังเฮเลน แจ็คที่อยู่ด้านนอกก็พูดขึ้นว่า ฉันเห็นนายชัดเจนเอเมอร์สัน เห็นว่าเป็นนาย ไม่มีใครคิดจะเอาเหรียญออกจากมิเตอร์ ไม่แม้แต่ฉัน สิ้นเสียงพูด แจ็คพุ่งเข้าไปลั่นไกแค่นัดเดียว เข้าไปยังศีรษะของเอเมอร์สันอย่างแม่นยำ แล้วเขาก็พบกับตัวบงการที่อยู่เบื้องหลัง เซ็กเชโลเวียบ แจ็คให้เฮเลนโทรหาตำรวจ เช็คเชโลเวียบก็บอกว่าคุกเหรอ สำหรับฉันมันคือบ้านพักคนชราดีๆนี่เอง แกเป็นคนเร่ร่อนที่โดนข้อหาฆ่าคนตาย ส่วนฉันก็แค่คนแก่ ที่มาอยู่ผิดที่ผิดเวลาก็เท่านั้นเอง ต้องขอบคุณแกที่ฆ่าตายหมดไม่เหลือให้ใครเป็นพยาน มาดูกันระหว่างเราใครต้องติดคุก เรื่องก็จบแค่นั้น แจ็คก็บอกว่าไม่มีใครต้องติดคุกหรอก แล้วลั่นไกใส่ชายแก่ไปนัดเดียวจอด เขาคิดตามคำของเซ็กและเห็นด้วย จึงเปลี่ยนตอนจบสมัยให้มันจบลงตรงนี้ การเคลียร์ความผิดให้บาและริเชอร์ให้เป็นหน้าที่ของเฮเลน หลายวันต่อมา บาฟื้นคืนสติ เฮเลนถามบาว่า ถ้าบาเป็นคนลงมือจะทำแบบไหน บาก็บอกแนวของตัวเอง เหมือนเช่นที่ริเชอร์บอกทุกคำ ถ้าตำรวจบอกผมทำผมก็ยอมรับ ถึงผมจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผมเป็นคนทำ อัยการโรดินก็ฟังคำให้การของบาอยู่ด้วย เฮเลนก็บอกว่า คุณจะไม่เป็นไร ฉันจะปกป้องคุณเอง แต่คำพูดของบาก็คือ คุณปกป้องผมไม่ได้หรอก ไม่มีใครช่วยได้ มีชายคนหนึ่งเขาไม่สนกฎหมายว่าไง เขาไม่สนหลักฐานเป็นไง เขาสนแค่เพียงสิ่งถูกผิด เขารู้ผมเคยทำอะไร เขารู้ผมอยู่ไหน เขาเคยให้ผมรับปากถ้าผมกล้าก่อปัญหาอีก เขาจะมาหา คนที่บาร์พูดถึงก็คือ JackReacher นั่นเอง โดยที่บาร์เองไม่รู้เลยว่าแจ็คได้มาถึงและไขคดีไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แจ็คกำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง โดยไม่มีใครรู้ แล้วหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 7.0 คะแนน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ